ชายคนนั้นเทระเบิดพลาสติกทั้งกล่องลงในกล่องพลาสติกจากนั้นเขาก็หยิบลูกกลิ้งทาสี จุ่มลงในระเบิดและเริ่มทาบนเพดานอย่างระมัดระวังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตำแหน่งเหนือรูปสี่เหลี่ยมนั้นพอดีคือตู้เซฟมูลค่า 35 ล้านดอลลาร์ หลังจากติดตั้งตัวจุดชนวนชายคนนั้นก็กดปุ่มทำงานทันที เสียงระเบิดทุ้มต่ำแต่ทรงพลังดังสนั่นทำให้ทั้งอาคารสั่นสะเทือน กลางวันแสกๆตู้เซฟหายไปต่อหน้าต่อตาหน่วยรักษาความปลอดภัยอย่างไม่น่าเชื่อ ที่ด้านล่างพรรคพวกของเขารออยู่แล้ว พวกเขาพุ่งออกมาดั่งภูตผีแบกตู้เซฟขึ้นเรือเร็วแล้วหลบหนีไป เมื่อหน่วยรักษาความปลอดภัยรู้ตัวก็รีบขับเรือไล่ตามอย่างลนลาน แต่พวกยามหน้าโง่หารู้ไม่ว่าพวกมันตกหลุมพรางแผนล่อเสือออกจากถ้ำเข้าแล้ว ตู้เซฟของจริงนอนสงบนิ่งอยู่ก้นแม่น้ำที่ดูเหมือนจะราบเรียบสายนั้น จอห์นปรมาจารย์นักสะเดาะกุญแจกำลังรับแรงดันน้ำมหาศาลแต่ยังคงสมาธิแน่วแน่เพื่อเปิดล็อก ขณะเดียวกันบนฝั่งเพื่อนร่วมทีมพบว่าตำรวจถูกส่งมาแล้ว พวกเขามีเวลาแค่ 7 นาที นี่คือการแข่งกับมัจจุราช จอห์นกัดฟันกรอดงัดทักษะอันช่ำชองออกมาใช้ ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นในบรรยากาศตึงเครียดจนแทบขาดใจเขาทำสำเร็จ ปลดล็อกกลไกซับซ้อนได้ภายในเวลาแค่ 3 นาที พวกเขารีบเปิดตู้เซฟ ทองคำหนัก1 ตันส่องประกายอยู่ตรงหน้าแสงสีทองเจิดจ้า จนพวกเขาแทบตาพร่า ในเวลา 4 นาทีอันน้อยนิด พวกเขาแข่งกับเวลาขนทองใส่ถุงติดมอเตอร์ขับเคลื่อน เมื่อตำรวจบุกเข้ามาพวกเขาก็หนีไปไกล พร้อมทองคำลอยนวลไปต่อหน้าต่อตาตำรวจ ตอนนั้นเองแฮนซัมร็อบหลอกล่อพวกยามให้ขับวนไปมาในคลองที่คดเคี้ยว เขาส่งสัญญาณให้เพื่อนเรือสินค้าขวางแม่น้ำเริ่มขยับร็อบเร่งเครื่องหักหลบอย่างงดงาม พวกยามตั้งตัวไม่ทันพุ่งชนเรือขนทรายจนติดแหงกร็อบสลัดการไล่ล่าได้อย่างง่ายดาย ทั้งกลุ่มมารวมตัวกันบนยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลน ลมหนาวยะเยือกไม่อาจดับไฟแห่งความปิติในชัยชนะที่ลุกโชนในใจพวกเขาได้ ทุกคนชนแก้วฉลองให้กับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้ จอห์นกล่าวขอบคุณชาลีอย่างซาบซึ้ง เพราะแผนการที่สมบูรณ์แบบของเขาพวกเขาถึงได้เงิน 35 ล้านดอลลาร์ โดยไม่ต้องยิงปืนสักนัด ทุกคนตื่นเต้นสุดขีดแววตาเป็นประกายด้วยความหวังถึงอนาคตที่สดใส ทว่าท่ามกลางบรรยากาศรื่นเริงมีเพียงซัฟที่ดูสงบนิ่งอย่างน่าประหลาด สีหน้าเขาเรียบเฉยไร้อารมณ์ราวกับกำลังซ่อนความลับอันน่ากลัวเอาไว้ พวกเขาขับรถลงจากเขาเตรียมแบ่งสมบัติกันอย่างกระตือรือร้น แต่ใครจะคิดเมื่อถึงเขื่อนขนาดใหญ่รถสองคันก็โผล่มาปิดหูปิดท้าย พวกมันเหมือนอสูรร้ายที่ขังพวกเขาไว้ตรงกลางไม่เปิดทางรอดให้แม้แต่น้อย ทุกคนต่างตะลึงงันยังไม่ทันเข้าใจสถานการณ์หายนะก็มาเยือน ใครจะคาดคิดว่าซัฟคือคนทรยศเขาเผยธาตุแท้อันชั่วร้ายออกมา เขาชิงทองที่ทุกคนแลกมาด้วยความยากลำบากไปอย่างเลือดเย็น จอห์นโกรธจัดจนตาแทบถลนออกมา เขาเปิดประตูรถตะโกนขู่เสียงกร้าว ซัฟต่อให้แกหนีไปสุดขอบโลก พวกข้าก็จะตามหาแกจนเจอ แต่สตีฟลั่นไกสังหารจอห์นอย่างโหดเหี้ยมโดยไม่ลังเล ร็อบเห็นดังนั้นจึงไม่รอช้ารีบขับรถพุ่งลงสู่ทะเลสาบอันหนาวเหน็บทันที รถเสียหลักพุ่งออกไปราวกับดาวตกพร้อมเสียงกรีดร้องอย่างสิ้นหวัง แม้รถจะจมลงสู่ก้นทะเลสาบแล้ว แต่ซัฟก็ยังไม่ยอมหยุดมือ มันกราดยิงใส่พวกเขาอย่างบ้าคลั่งกระสุนสาดลงมาราวกับสายฝน ก่อให้เกิดวงคลื่นที่น่าสะพรึงกลัวบนผิวน้ำ ซัฟไม่มีทีท่าว่าจะหยุดมันตั้งใจจะฆ่าปิดปากพวกเขาทุกคน จนกระทั่งมันเห็นร่างของจอห์นค่อยๆลอยขึ้นมาเหนือน้ำ นึกว่าทุกคนจมน้ำตายกันหมดแล้วซัฟถึงได้เสยยิ้มอย่างผู้ชนะ แล้วก็พาลูกสมุนกลับออกไป โชคยังดีที่ในรถมีถังออกซิเจนสำรองอยู่ ด้วยเหตุนี้คนที่เหลือจึงรอดตายมาได้แบบหวุดหวิด เมื่อขึ้นฝั่งชาลีกอดร่างไร้วิญญาณของจอห์นด้วยความเจ็บปวดร้าว แววตาของเขาลุกโชนด้วยไฟแค้นสงครามล้างแค้นอันโหดร้าย และเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวกว่ากำลังจะเริ่มต้นขึ้น หลังจากการตามล่าตลอด1 ปีในที่สุดชาลีก็พบที่กบดานของซัฟคนทรยศ ทว่าซัฟได้ซ่อนทองคำไว้ในตู้เซฟที่ทันสมัยกว่าเดิม ชาลีจึงตัดสินใจชวนสเตลล่าลูกสาวของจอห์นให้มาร่วมแผนการ สเตลล่าสืบทอดพรสวรรค์ด้านการสะเดาะกุญแจจากพ่อมาอย่างสมบูรณ์แบบ ตอนนี้เธอกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าด้านเทคโนโลยีตู้เซฟ เพื่อทวงทองคำคืนและแก้แค้นให้พ่อสเตลล่าตอบตกลงชาลีโดยไม่ลังเล วันรุ่งขึ้นชาลีพาสเตลล่าไปพบทุกคนและแนะนำสมาชิกทีละคนอย่างเป็นทางการ คนแรกคือไหลอัจฉริยะคอมพิวเตอร์ผู้โลดแล่นในโลกไซเบอร์ได้อย่างอิสระ เขาเชี่ยวชาญการถอดรหัสและโปรแกรมที่ซับซ้อน ต่อมาคือเลฟเอียผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดมือฉมังสร้างแรงระเบิดได้อย่างแม่นยำ เขาจะช่วยเปิดทางให้ในช่วงเวลาสำคัญ สุดท้ายคือแฮนซัมร็อบนักซิ่งตีนผีเจ้าของเสน่ห์อันเหลือล้น เขามีทักษะการขับรถขั้นเทพฝ่าฟันได้ทุกสภาพถนนในเวลาอันสั้นที่สุด จากนั้นชาลีพาทุกคนไปซุ่มดูหน้าคฤหาสน์ของซัฟเพื่อสังเกตการณ์ แต่พวกเขาก็ต้องท้อใจเมื่อพบว่าคฤหาสน์มีระบบรักษาความปลอดภัยสุดล้ำ พร้อมยามติดอาวุธเดินลาดตระเวนอยู่ทุกซอกทุกมุม ซ้ำร้ายในสนามยังมีสุนัขดุร้ายอีก2 ตัว ร่างที่คุ้นตาปรากฏขึ้นนั่นคือซัฟ มันดูเคร่งเครียดและลับๆล่อๆ ขณะขนกระเป๋าเดินทางหนักอึ้งขึ้นรถ เมื่อเห็นศัตรูคู่อาฆาตความแค้นก็ปะทุขึ้นในใจของชาลี หลังจากซัฟออกจากบ้านมันแอบไปที่ร้านเครื่องประดับแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าเป้าหมายของมันคือการนำทองคำไปปล่อยขาย ด้วยทองคำจำนวนมหาศาลมันจึงไม่กล้าขายปกติแต่ต้องหาตลาดมืดอย่างระมัดระวัง ชาลีเรียกทุกคนมารวมตัวเพื่อวางแผน ขั้นแรกคือหาทางลอบเข้าไปในบ้านซัฟถ่ายภาพโครงสร้างภายในและเจาะระบบกล้องวงจรปิด นี่เป็นภารกิจที่ท้าทายอย่างเห็นได้ชัด แต่ไหลอัจฉริยะคอมพิวเตอร์คุยโวว่าเรื่องนี้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก วันรุ่งขึ้นไหลกับร็อบจึงไปซุ่มรอที่หน้าบริษัทโทรคมนาคม และเล็งเป้าไปที่ช่างเทคนิคสาวชื่อพีท พวกเขาต้องการชุดยูนิฟอร์มและรถตู้ซ่อมบำรุงของบริษัท แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับพ่อหนุ่มร็อบเจ้าเสน่ห์ แค่หยอดคำหวานไม่กี่คำร็อบก็มัดใจพีทได้อยู่หมัด และฉกกุญแจรถมาได้อย่างง่ายดาย จากนั้นสเตลล่าก็สวมชุดพนักงานปลอมตัวเป็นพีทแล้ว ใช้กุญแจผีขับรถตู้ออกไป ต่อมาเลฟเอก็งัดตู้ชุมสายแล้วจงใจถอดสายเน็ตบ้านซัฟออก ซัฟสังเกตเห็นว่ากล้องวงจรปิดดับไป แถมทีวีก็ดูไม่ได้เขาจึงรีบสั่งให้รปภ.ติดต่อบริษัทเคเบิลมาซ่อมทันที สเตลล่าขับรถไปใกล้บ้านซัฟเพื่อสมทบกับทีมส่วนไหลก็ดักฟังการสนทนาของรปภ.ได้ ตอนนี้ภาระหนักตกอยู่ที่สเตลล่าร็อบยื่นบัตรประจำตัวปลอมให้เธอ ชาลีติดกล้องจิ๋วบนตัวเธอและกำชับให้สเตลล่าหาตำแหน่งตู้เซฟให้เจอ แม้จะกดดันแต่สเตลล่าก็มุ่งหน้าไปอย่างกล้าหาญยามตรวจดูเอกสารของเธออย่างละเอียด แต่สเตลล่าก็ผ่านด่านไปได้ใครจะคิดว่าพอเธอขับรถเข้าไปในเขตบ้าน จู่ๆหมาดุสองตัวก็พุ่งเข้ามาตะกุยกระจกรถเล่นเอาสเตลล่าขวัญหนีดีฝ่อ ตอนนั้นเองซัฟก็โผล่มาทันเวลาและสั่งให้หมาถอยไป พอเห็นว่าสเตลล่าสวยหยาดเยิ้มเขาก็เปลี่ยนท่าทีเป็นต้อนรับขับสู้ทันที เมื่อเข้าไปข้างในซัฟก็เอาแต่โม้เรื่องคฤหาสน์หรูของตัวเองให้สเตลล่าฟังไม่หยุด พอถึงห้องทำงานซัฟเผลอเธอจึงทำตามแผนชาลีแอบเปิดประตูห้องเล็กๆข้างๆดู และตู้เซฟก็ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นจริงๆแต่ซัฟไหวตัวทันและรีบเข้ามาขวาง เขารีบปิดประตูแล้วบอกสเตลล่าว่าในนั้นไม่มีสายเคเบิลอะไรหรอก สเตลล่ายังแสร้งทำเป็นตรวจสอบอย่างใจเย็นแต่จริงๆแล้ว เธอแอบบันทึกภาพทุกอย่างในห้องไว้หมดแล้ว เมื่อภารกิจลุล่วงสเตลล่าก็บอกว่าเธอซ่อมเสร็จเรียบร้อย พอได้รับสัญญาณไหลก็รีบเสียบสายเน็ตกลับคืน พอกดรีโมททีวีของซัฟก็กลับมาดูได้ปกติ จังหวะที่สเตลล่ากำลังจะกลับซัฟกลับชวนเธอไปทานมื้อค่ำซะงั้น ได้เห็นหน้าศัตรูที่ฆ่าพ่อตัวเองความแค้นในใจสเตลล่าก็ปะทุขึ้นมา เธอไม่ปฏิเสธทันทีแต่ก็ไม่ตอบรับเพื่อเก็บโอกาสนี้ไว้ใช้กับแผนขั้นต่อไป พอกลับถึงฐานไหลก็ใช้วิดีโอนั้น ร่างแผนผังโครงสร้างของคฤหาสน์ทว่าปัญหายากก็โผล่มาคือประตูหน้ากับจุดวางตู้เซฟอยู่ห่างกันมาก การขนตู้เซฟหนักเกือบตันด้วยมือเปล่าไปที่รถเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้ แต่พอวัดขนาดดูไหลพบว่าโถงทางเดินกว้าง 6 ฟุตชาลีจึงปิ๊งไอเดียสุดเจ๋งขึ้นมา นั่นคือพวกเขาสามารถขับรถมินิเข้าไปในโถงทางเดินได้เลย พวกเขารีบถ่วงน้ำหนักรถมินิเพื่อจำลองน้ำหนักทองคำแล้วให้สเตลล่าทดลองขับในฉากจำลองที่เหมือนบ้านสตีฟเปียบผลทดสอบดูเหมือนจะดีแต่ดันเจอจุดตาย เข้าให้ช่วงล่างรถรับน้ำหนักไม่ไหว ร็อบต้องวิ่งเต้นหาช่างแต่งรถฝีมือดีมาดัดแปลงโครงสร้างรถมินิเป็นพิเศษ ทางฝั่งซัฟเพื่อจะทำตัวป่าในเดทกับสเตลล่า เขาเลยขนทองไปร้านจิวเวลรี่เพื่อแลกเป็นเงินสด แต่ระหว่างการซื้อขายเจ้าของร้านเพชรเผลอหลุดปากเรื่องเวนิส คำพูดนั้นเหมือนจุดชนวนฆ่าในใจซัฟเพราะบนทองแท่งมีสลัก รูปนักเต้นปารีสสัญลักษณ์ที่โยงไปถึงคดีปล้นสถานเมืองที่เวนิส กลัวเจ้าของร้านจะแพร่งพรายความลับซัฟจึงลงมือฆ่าปิดปากอย่างเลือดเย็นจากนั้นเขาก็รีบกวาดทอง และเงินสดเพื่อหนีแต่จังหวะนั้นเองมีรถน่าสงสัยมาจอดที่หน้าร้านซัฟตกใจรีบเช็ดลายนิ้วมือบนกล่องเงินแล้วหนีออกทางประตูหลัง ชายที่เดินเข้าทางประตูหน้าคือลูกพี่ลูกน้องของเจ้าของร้านเพชร ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาคือเจ้าพ่อมาเฟียขาโหดพอเห็นน้องชายถูกฆ่าอย่างทารุณ เขาจึงโกรธจัดรีบตามหาคนกลางค้าทองจนระบุตัวตนของซัฟได้ หายนะครั้งใหญ่กำลังรอเล่นงานซัฟขณะเดียวกันรถมินิของชาลีก็แต่งเสร็จเรียบร้อยหลังอัปเกรดมันแรงเหมือนสัตว์ป่า สมรรถนะออฟโรดสุดยอดทุกอย่างพร้อมแล้ว พวกเขาตื่นเต้นที่จะเริ่มแผน ทันทีที่ซัฟขับรถสปอร์ตออกจากบ้านไปเดทกับสเตลล่าอย่างอารมณ์ดีพวกเขาขับมินิ3คัน พุ่งตรงไปยังคฤหาสน์ของมัน แต่โชคชะตาก็เล่นตลกอีกครั้ง ระหว่างทางชาลีเห็นว่าเพื่อนบ้านของซัฟกำลังจัดปาร์ตี้ ถ้าระเบิดประตูรั้วต้องเป็นจุดสนใจแน่ๆ พวกเขาจำใจต้องยกเลิกแผน สเตลล่ากะจะเบี้ยวนัดแต่ตอนนี้ต้องไปเจอซัฟที่ร้านอาหารเพื่อสร้างโอกาส สำหรับแผนขั้นต่อไปสเตลล่าเลยต้องตามน้ำไปก่อนแต่ทว่า ระหว่างคุยสัพเพเหระคำพูดพลั้งปากของสเตลล่าทำให้ซัฟเอะใจ เขาจำได้แม่นว่าเป็นคำติดปากของจอห์นซัฟรู้ทันทีว่าสเตลล่าคือลูกสาวของเขา สเตลล่าไหวพริบดีแกล้งทำไวน์หกทันใดนั้น ทีมที่ซุ่มอยู่ในร้านก็โผล่มาล้อมไว้ ซัฟตะลึงสุดขีดที่เห็นพวกเขาไม่นึกว่า นอกจากจะไม่จมน้ำตายแล้ว ยังรอดกลับมาได้ ชาลีประกาศต่อหน้าซัฟว่าจะเอาทองที่เป็นของพวกเขากลับคืนมา แต่ซัฟไม่สะทกสะท้านเพราะรู้นิสัยชาลีดีเขาจึงท้าให้คอยดู แต่ไม่มีใครรู้ว่าไหลแอบดักฟังจนรู้ว่าซัฟกำลังเตรียมขนตู้เซฟไปสนามบินเพื่อหนี ชาลีดีใจมากที่ได้ยินข่าวนี้กำลังหาทางบุกเข้าบ้านอยู่พอดีโอกาสก็วิ่งเข้าหา ชาลีตัดสินใจจะลงมือระหว่างการขนย้าย แต่รอบกังวลเพราะทางไปสนามบินมีเยอะไม่รู้ซัฟจะใช้เส้นไหน แต่ชาลีกลับมั่นใจบอกว่าเขาได้กำหนดเส้นทางไว้หมดแล้ว ที่แท้ไหลแฮกเข้าระบบไฟจราจรของลอสแอนเจลิสได้สำเร็จ พวกเขาปิดเส้นทางอื่นบีบให้ขบวนรถขนทองต้องวิ่งไปตามทางที่วางไว้ เลฟเอียแอบไปวางระเบิดในอุโมงค์ใต้ถนนสายเดียวที่ขบวนรถต้องผ่าน ไหลไปที่สถานีรถไฟใช้เครื่องมือจับตาดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามแยก คอยส่งข้อมูลเรียลไทม์เรนจอดรถบรรทุกรออยู่ข้างทางพร้อมช่วยทุกเมื่อ คนที่เหลือนั่งรอในรถอย่างใจจดใจจ่อให้ขบวนรถของซัฟเคลื่อนตัว แต่พอขบวนรถคุ้มกันโผล่มาให้เห็นทุกคนก็ต้องอึ้ง ซัฟใช้รถหุ้มเกราะ3คันเพื่อใช้แผนลวงตา ส่วนตัวมันนั่งหอคอยคุมสถานการณ์อยู่ข้างบน แต่อย่างไรก็ตามเรื่องแค่นี้ไม่อาจหยุดความฉลาดของชาลีได้ รถหุ้มเกราะ3คันเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเหมือนสัตว์ประหลาดเหล็กยักษ์ย้าย แต่มีเพียงคันเดียวที่ขนทองมูลค่า 35 ล้านดอลลาร์ จะปล้นมันกลางวันแสกๆต่อหน้าเจ้าของได้ยังไง ความท้าทายแรกคือต้องระบุให้ได้ว่าคันไหนขนทอง ปัญหายากๆนี้สำหรับชาลีกลับง่ายเหมือนปอกกล้วย ชาลีมั่นใจว่ารถคันที่เตี้ยกว่าคือคันที่ขนทอง มันต้องอยู่ในคันนั้น พอได้ยินแบบนั้นไหลก็ลงมือทันที เขารีบวัดความสูงของล้อรถหุ้มเกราะทั้ง3คันอย่างแม่นยำ ไม่นานเขาก็พบว่ารถหุ้มเกราะเบอร์ 128 เตี้ยที่สุด พอได้รับข่าวคนอื่นๆ ก็รีบตามประกบและล็อกเป้าหมาย จากนั้นไหลก็รีบป้อนคำสั่งแฮกเข้าสู่ศูนย์ควบคุมจราจร แล้วเปลี่ยนสัญญาณไฟจราจรทั้งหมดให้เป็นสีเขียว ทันใดนั้นก็เกิดอุบัติเหตุวุ่นวายถนนทั้งสายเป็นอัมพาต ไหลจงใจเปิดไฟเขียวให้เฉพาะเส้นทางที่กำหนดไว้ แล้วขบวนรถหุ้มเกราะก็ติดกับขับไปตามเส้นทางที่วางไว้จริงๆ ค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่วงล้อมตอนนั้น เองไหลเห็นว่ารถไฟใต้ดินเพิ่งออกจากสถานี อีกตั้ง 90 วินาทีขบวนถัดไปถึงจะมา ชาลีตัดสินใจนำทีมกลับรถทันที พวกเขาพุ่งฝ่าฝูงชนราวกับพายุเพื่อบุกเข้าไปในสถานีรถไฟใต้ดิน พวกเขาซิ่งสุดชีวิตให้ทันรถไฟขบวนถัดไป ขับล้อไปตามชานชาลาแข่งกับรถไฟใต้ดินอย่างระทึก วินาทีก่อนที่รถไฟใต้ดินจะจอด รถก็พุ่งตัดหน้าหัวรถไฟอย่างบ้าบิ่น ในที่สุดก็พุ่งเข้าอุโมงค์ได้อย่างปลอดภัยไหลกด Enter อย่างมั่นใจ ราวกับเวทมนต์รถไฟหยุดที่สถานีพอดี และระบบไฟฟ้าก็ถูกตัด ตัวรถไฟขนาดมหึมาขวางปากทางอุโมงค์ไว้ มินิคูเปอร์3คันพุ่งทะยานในอุโมงค์ราวกับเสือชีตา พวกเขารีบไปประจำจุดเพื่อรอรับตู้เซฟ ซัฟนั่งมองจากเฮลิคอปเตอร์สังเกตเห็นการจราจรติดขัดผิดปกติ เขาเดาได้ทันทีว่านี่ต้องเป็นฝีมือของไหล ซัฟจ้องเขม็งไปที่ขบวนรถหุ้มเกราะไม่กล้าละสายตากลัวว่าจะเกิดความผิดพลาด พอขบวนรถมาถึงจุดไหลก็เปลี่ยนไฟเป็นสีแดงทันทีบังคับให้รถหยุด ทันใดนั้นเลฟเอก็กดระเบิดส่งรถหุ้มเกราะร่วงลงสู่อุโมงค์ ในขณะเดียวกันเรนก็กดปุ่มกางแผ่นปิดบนรถบรรทุกเพื่อปิดปากหลุม เพียงพริบตาเดียวรถหุ้มเกราะก็เหมือนระเหยไปจากสายตาของซัฟ สตีฟร้อนรนเหมือนหนูติดจั่นรีบส่งคนออกไปค้นหา แต่พอพวกบอดี้การ์ดไปถึงสถานีรถไฟก็ต้องตะลึงเมื่อพบว่าปากอุโมงค์ถูกรถไฟปิดตาย พอได้รับรายงานความกังวลก็ถาโถมในใจซัฟ เขาร้อนใจดังไฟเผาสั่งให้บอดี้การ์ดเข้าทางสถานีถัดไปเพื่อตามหาตู้เซฟ ร็อบตัดสินใจยิงแก๊สน้ำตาเข้าห้องคนขับทำให้คนขับหมดทางสู้ ชาลีใช้แรงทั้งหมดงัดประตูรถ เมื่อสเตลล่าเห็นตู้เซฟเธอก็ถึงกับอึ้งเธอไม่คิดว่าซัฟจะเปลี่ยนตู้เซฟใหม่ ตู้เซฟนี้ต่างจากใบที่เธอเคยเห็นก่อนหน้านี้ โดยสิ้นเชิงสเตลล่าขมวดคิ้ว หลังจากตรวจสอบอย่างละเอียด เธอพบว่าตู้เซฟนี้มีระบบกันขโมยแบบแผ่นกระจก เธอตระหนักว่าการเจาะรูนั้นอันตรายมาก เพราะถ้ากระจกด้านหลังแตก ตู้เซฟจะล็อกตายทันที และไม่มีวันเปิดได้อีก เมื่อไม่มีทางเลือกสเตลล่าจำต้องใช้วิธีสะเดาะกุญแจด้วยมือเปล่าแบบพ่อของเธอ วิธีดั้งเดิมนี้กลับยากลำบากเป็นพิเศษ ในเวลานี้ทุกการเคลื่อนไหวดูเหมือนยาวนานไม่มีที่สิ้นสุด มือของสเตลล่าสั่นเทาเธอเพ่งสมาธิทั้งหมดไปที่การปลดล็อก ไม่กล้าวอกแวกแม้แต่นิดเดียว แต่ความกดดันในใจยังคงเกาะกุมอย่างต่อเนื่อง เวลาผ่านไปทีละวินาทีทุกคนร้อนรนเหมือน นั่งอยู่บนกองไฟความกังวลเข้าครอบงำ แต่ในนาทีสำคัญนี้สเตลล่ากลับเครียดจนสงบสติอารมณ์ไม่ได้ เธอรู้สึกไม่มั่นใจอย่างหนักไม่เชื่อเลยว่าตัวเองจะเปิดตู้เซฟใบนี้ได้ เมื่อเห็นว่าบอดี้การ์ดของซัฟกำลังจะตามมาทัน สถานการณ์ก็เข้าขั้นวิกฤต แจ็คลีคอยให้กำลังใจสเตลล่าสายตาของเขามุ่งมั่นและอบอุ่นเชื่อว่าเธอจะทำสำเร็จ ท่ามกลางการรอคอยอย่างใจจดใจจ่อของทุกคนสเตลล่าค่อยๆหลับตาลง พยายามตัดสิ่งรบกวนภายนอกเธอพยายามปรับลมหายใจ โดยอาศัยสัมผัสคลำหาจุดสำคัญทีละขั้นเวลาเหมือนหยุดเดินเหลือเพียงเสียงหัวใจสเตลล่าที่เต้นระรัว ในที่สุดเสียงคลิกเบาๆก็ดังขึ้นสเตลล่าเปิดตู้เซฟได้สำเร็จ วินาทีนั้นความปิติและความหวังเอ่อล้นในใจของทุกคน พวกเขารีบขนทองคำขึ้นรถอย่างรวดเร็ว แม้ซัฟจะใช้จ่ายไปบ้างแล้ว แต่ทองที่เหลือก็ยังมีมูลค่าถึง 27 ล้านดอลลาร์ ความตื่นเต้นเหมือนคลื่นสึนามิถาโถมเข้ามากลบทุกความรู้สึก พวกเขารีบขนทองขึ้นรถแล้วเร่งหนีไปทันที ทว่ายังไม่ทันจะได้ดีใจเสียงเครื่องยนต์คำรามก็ดังขึ้น บอดี้การ์ดสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมาราวกับผีสาง พวกเขาขับมินิคูเปอร์พุ่งทะยานไปในท่อระบายน้ำที่มืดและอับชื้น พยายามสลัดการไล่ล่าที่กัดไม่ปล่อย พวกบอดี้การ์ดก็ไม่ยอมแพ้ไล่จี้ท้ายมาติดๆเหมือนหมาป่าหิวโซล่าเหยื่อ พลางไล่กวดไปพลางรายงานสถานการณ์ให้สตีฟรู้ พวกบอดี้การ์ดระดมยิงใส่รถอย่างบ้าคลั่งทันที กระสุนหวีดหวิวในที่แคบราวกับเสียงคำรามของมัจจุราช ร็อบไม่ใช่คนธรรมดาเขาตัดสินใจหักพวงมาลัยกระแทกอย่างแรง ได้ยินเพียงเสียงโครมสนั่นรถมอเตอร์ไซค์เสียหลักจากการชนอย่างรุนแรง แต่มอเตอร์ไซค์อีกคันยังคงตามมาติดๆ คนขี่ยังคงยิงใส่พวกเขาอย่างไม่ลดละ มินิคูเปอร์ทั้ง3คันพุ่งทะยานออกจากท่อระบายน้ำราวกับม้าป่ากลับคืนสู่แสงตะวัน แต่ร็อบกลับไม่รีบร้อนหนีไปเฉยๆเขาหักเลี้ยวโชว์ลีลาอย่างเหนือชั้น รถหมุนกลับ 180 องศาประตูเปิดผัวทำให้บอดี้การ์ดที่ตามมาตั้งตัวไม่ทัน จนล้มคว่ำลงไปกองกับพื้น แต่ยังไม่ทันได้ถอนหายใจด้วยความโล่งอกซัฟก็โผล่มาเหมือนปีศาจ เขาขับเฮลิคอปเตอร์พุ่งเข้ามาการไล่ล่าที่น่าระทึกใจจึงเริ่มขึ้น ถึงแม้ไหลจะพยายามเต็มที่เพื่อเปิดไฟเขียวให้พวกเขา แต่พวกเขาก็ยังเหมือนสัตว์ที่ติดกับดักหนีไม่พ้นเฮลิคอปเตอร์ลำนั้น ในช่วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานชาลีตัดสินใจอย่างกล้าหาญที่จะแยกย้ายกันหนี เขาเสี่ยงชีวิตเหมือนนักรบผู้กล้าเพื่อเบนความสนใจของซัฟ ซัฟจิ้งจอกเฒ่าจอมเจ้าเล่ห์เข้าใจกฎที่ว่าจะจับโจรต้องจับหัวหน้า จึงไล่กวดรถของชาลีไม่ปล่อยราวกับหมาป่าที่หิวกระหายเลือด ด้วยเหตุนี้ชาลีจึงซื้อเวลาอันมีค่าให้เพื่อนร่วมทีมหนีไปได้ แต่ในขณะที่กำลังหาทางหนีอย่างรีบร้อนชาลีกลับขับรถหลงเข้าไปในซอยตัน พอเขาจะกลับรถหนีเฮลิคอปเตอร์ของซัฟก็ดักรออยู่ที่ปากทางแล้ว ตอนนี้ดูเหมือนว่าชาลีจะจนตรอกอย่างสมบูรณ์ ขณะที่ซัฟกำลังได้ใจและคิดว่าตัวเองชนะแน่แล้ว แต่ชาลีกลับแสดงความกล้าหาญที่น่าทึ่งเขาหักพวงมาลัยกลับรถแล้วเหยียบคันเร่งมิด รถคำรามกึกก้องพุ่งทะยานขึ้นฟ้าชนเข้ากับใบพัดหางของเฮลิคอปเตอร์อย่างจัง จากนั้นชาลีก็ลงจอดได้อย่างสวยงามส่วนเฮลิคอปเตอร์ที่เสียหายต้องร่อนลงจอดฉุกเฉิน ชาลีฉวยโอกาสนี้ขับรถหนีไป สตีฟโกรธจัดราวกับสิงโตที่ถูกกระตุกหนวด เขาจี้ชิงรถกระบะอย่างบ้าคลั่งแล้วไล่ล่าชาลีต่อไม่ลดละ มินิคูเปอร์อีก2คันไปถึงจุดนัดพบที่สถานีแล้ว พุ่งเข้าไปในตู้รถไฟอย่างรวดเร็ว ชาลีก็มาทันเวลาพอดีเขาขับรถเข้าไปในตู้รถไฟจังหวะเดียวกับที่ซัฟตามมาถึง ทั้งกลุ่มจึงหนีออกไปได้อย่างลอยนวล แต่ภาพเหตุการณ์นี้ถูกซัฟที่แอบอยู่หลังกำแพงมองเห็นเข้า เขาเห็นประตูตู้รถไฟกำลังจะปิดและรถไฟกำลังจะออก สตีฟรีบวิ่งไปหาพนักงานตรวจตั๋วหวังใช้เงินติดสินบนเพื่อขึ้นรถไฟ แต่เขาหารู้ไม่ว่าพนักงานคนนี้ก็เป็นพวกเดียวกับชาลี เมื่อประตูตู้รถไฟค่อยๆเปิดออกซัฟแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ชาลีเดินออกมาพร้อมกับรอยยิ้มเย้ยหยันใส่ซัฟ อุตส่าห์วางแผนมาอย่างดีแต่สุดท้ายทองก็ตกไปอยู่ในมือของหมอนั่น สตีฟโกรธจนเลือดขึ้นหน้าชักปืนออกมาขู่ให้ชาลีคืนทองมา แต่ชาลีไม่มีทีท่าว่าจะกลัวเลยสักนิด จู่ๆชายร่างกำยำสองคนก็โผล่มาจากด้านหลังซัฟ พวกเขาเอาปืนจ่อคอหอยมัน ซัฟคาดไม่ถึงเลยว่าชาลีจะร่วมมือกับเจ้าพ่อมาเฟียได้ขนาดนี้ ซัฟนอกจากจะไม่สำนึกแล้วยังพยายามยุแยงให้พวกเขาแตกคอกัน แต่เขาคิดไม่ถึงว่าชาลีได้เตรียมส่วนแบ่งไว้ให้เจ้าพ่อมาเฟียแล้ว แถมยังมีของขวัญที่เดินมาติดกับเองอย่างตัวเขาอีกด้วย เจ้าพ่อมาเฟียไม่อยากให้ซัฟตายง่ายๆแบบนั้น เขาตั้งใจจะลากตัวซัฟไปที่โรงงานเพื่อทรมานให้เหมือนตายทั้งเป็น ชาลีและพรรคพวกชิงทองกลับมาได้สำเร็จและจัดการคนทรยศได้สะสม ในตอนจบทั้งกลุ่มร่วมดื่มฉลองชัยชนะ และมุ่งหน้าสู่อนาคตที่สดใสกว่าเดิม คุณค่าของภาพยนตร์อยู่ที่ชื่อเสียงแต่คุณค่าของบทสรุปนี้อยู่ที่ความรู้สึกที่มีต่อเรื่องราว สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ